สวัสดีครับพี่มอน
สวัสดีครับผม
วันนี้เรามาวิ่งอะไรครับ
วันนี้วิ่งอะไรดี <laughs> เดี๋ยวไม่วางโปรแกรมเลยครับ
<laughs> ยังไม่ได้วางโปรแกรม
ครับ
อันนี้ก็เริ่มเตรียมอุปกรณ์สำหรับ
circuit
circuit นิดหนึ่งนะ
ภารกิจภารกิจ ครับ เตรียมให้ สมาชิก
ถ้าลอยมีสมาชิกกี่คนครับ
หกสิบ
หกสิบกว่าคน
หกสิบคนครับ
โอ้โห
แต่ที่มาไม่ถึงสิบคน
<laughs> แล้วปกติมีมีโค้ชไหมมีคนที่วางแผนให้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ก็จะมาตกลงกันหน้า หน้าสนามเลยว่าวันนี้จะวิ่งอะไรดี
อ๋อ แต่ว่าวันอังคารส่วนใหญ่จะเป็นวัน interval
วันอังคารจะเป็น interval ครับ ส่วนวันพฤหัสก็จะเป็น
อ๋อ
tempo
โอเค อ่าทีมขาลอยปกติใครก็มาวิ่งก็ได้ไหม
ปกติก็ใครก็มาวิ่งก็ได้ครับ แต่ว่าก็จะมีกลุ่มของพวกเราแต่หมายถึงว่าคนอื่นก็มาแจมได้
อ่า โอเคอ่ะพี่มอนก่อนที่เราจะเริ่มวันนี้นะเราให้ผมฟังนิดนึงพี่มอนเพิ่งเพิ่งเริ่มวิ่งใช่ไหมช่วงนี้
ครับผมเพิ่งเริ่มวิ่งครับเกิด
เป็นยังไงบ้าง
เกิดอุบัติเหตุมาครบรอบหนึ่งปีพอดีครับ
หนึ่งหนึ่งปีพอดีเนาะ
ครับ
ตอนนี้วิ่งมาประมาณกี่เดือนแล้ว
ก็เริ่มถ้าวิ่งก็สองสามเดือน แต่ว่าวิ่ง
สองสามเดือน
เบาๆจะมีอาการเจ็บหน้าอกอยู่
เป็นเบาๆ ค่อยๆเป็น อืม เป็นอุบัติเหตุที่หนักอยู่เนาะค่อนข้างหนักอยู่เนาะ
ครับผม ก็สาหัสครับ
อ่าแล้วก็ค่อยๆไปนะตอนนี้
ก็
รู้สึกว่าจะอีกอีกนานไหมถึงจะวิ่งวิ่งเท่าเดิมได้ไหมหรือว่า
ก็
ไม่ซีเรียส
เป็นซีเรียสแล้วตอนนี้
ไม่ซีเรียส
เหมือนมัน เลยจุดอิ่มตัวมาแล้ว
อืม
ได้หมดทุกอย่างแล้ว
ใช่ได้มาทุกอย่างจริงๆเนาะได้ได้ได้ชีวิตก็ดีแล้วใช่ไหม
ครับ
เยี่ยมมาก
ชีวิตรอดไหมก็ดี
อืมจริง
ตอนนี้ก็ เน้นวิ่งเพื่อสุขภาพก่อน
อืมเพราะว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นปีที่แล้วตอนไปกันไปงานวิ่งใช่ไหม
งานวิ่งงานวิ่งเทรล
เทรล
ที่
ที่ไหน
ที่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
รถตกเขา
อืม มันเปลี่ยนชีวิตอยู่เนาะ
เปลี่ยนเยอะเลย
เปลี่ยนเยอะเลยอ่า
สภาพร่างกายก็ไม่เหมือนเดิม
อืม แต่ถ้าตอนนี้ก็ค่อยๆไปเนาะ วิ่งเพื่อสุขภาพแล้วก็
ครับ
ก็เป็นผมว่าพี่มนต์ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะสำหรับทีมทุกคนนะลูกน้องสำหรับทีม อ่า
ก็ให้คำแนะนำได้
อืม
ถ้าให้วิ่งเพื่อนวิ่งด้วยก็ต้องลดเพจลง
ครับ
แต่ตอนนี้วิ่งเอาสังคมก่อน
อ่าอืมครับผม
อาจจะลดเพจ
อืม
หาเพื่อนวิ่งด้วย
แล้ววันนี้ทำตลอดไหม circuit ตรงเนี้ยทำทำตลอดไหมปกติ
ก็ทำ ทำกับทุกวัน
เพื่อเพื่อการ warm เนาะ
ครับเป็นการวอร์มในตัวด้วย
วอร์มร่างกาย ครับผม
เป็นการวอร์มตอนอยู่ในตัว
โอเค ไปไปไปตอนนี้ตอนนี้
โอ้อันนี้ยังยาก
อืม พี่มอนครับ อันนี้เป็นรองเท้าอะไรครับ
ฟาร์มเอ็กครับ
เป็น Adidas ไหม
อาดิดาส
โอ้เราไม่เคยเห็น Adidas อะไรนะ
ครับสตังสอง
เออ
ฟาร์มเอ็ก
มันมีมันมีคาร์บอนไหม
คาร์บอนสองแผ่นเลย
คาร์บอนสองแผ่นโอ้โห น่าจะเด้งมากเนาะ
มันเด้งช่วยเด้งแต่ว่า
เด้งเนาะ
หนักหนัก
อ๋อหนักนิดนึง สวยดี กินหน้างานเลย
ที่หน้างาน
แล้วแต่สภาพร่างกาย
แล้วแต่สภาพร่างกายแล้วแต่สมาชิกด้วย
ร่างกายและจิตใจ
<laughs>
แล้วแต่สภาพร่างกายและจิตใจ
สรุปวันนี้จะทำอะไร
เดี๋ยวลงพาลงสี่ร้อย
สี่ร้อยสิบเที่ยว
สิบเที่ยว สี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่ง พักหนึ่งนาที มาลงดิวก่อนไหม
ทำกี่เซต
สี่ท่า
สี่ท่า คือวอร์มเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อย
พร้อมแล้วครับ
ไปได้จิบน้ำไหม
ไปจิบน้ำจิบท่าก่อน
เตรียมขวดน้ำเตรียมขวดน้ำ
จบ
เราไปลงสี่ร้อยกันครับลงคอร์ดสี่ร้อยกัน
<laughs> อันนี้ทีมกาลอยมีมีนานอย่าง
โอ้ เกือบหกปี
หกปีเหรอ อืม
ถึงไหมถึงเนาะ
ถึงนะถึงนะ
ถึงอยู่นะ
ผมเป็นคนเริ่ม
ย้าย ไม่ย้ายย้ายมาจาก
คน
ตอนแรกก็วิ่งอยู่ที่เซ็นทรัลแล้วทีนี้ก็เลยย้ายมา
อ้าว
แต่แขนง
วิ่งสนามที่ราชภัฏสนามที่ราชภัฏตอนนั้นเขาเสร็จใหม่ๆป่ะอาจารย์
อืม
เสร็จใหม่ละใหม่เลย
ใช่ใช่ก็เลยย้ายมาวิ่ง
อืม
ตอนแรก
ก็หกปีแล้ว
ที่ราชภัฏ
เลยใช่ไหมพี่
แหละหกปี
อืมประมาณห้าห้าหก
อืม สามสองหนึ่งไป let's go เมื่อกี้พี่มอนวิ่งเท่าไหร่
เมื่อกี้ สามสาม
สามสาม ครับครับสามสามสบายสบาย ไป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 อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดไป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  นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อ้าว คนนี้นะคุณคุณนะ สวัสดีครับ สวย วู้ nice ผู้ตาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ชมผู้ชมของว่า Fox ไม่ได้เจอกันนานนะตอนนี้ยังเป็นตอนนี้ยังเป็นวิดีโออันดับหนึ่งของช่อง
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ไม่ได้เจอกันหลายเดือนเลยเนาะ
<laughs>
ก็ มาซ้อมอยู่นี่ประจำ
ครับผม
เป็น มาซ้อมเป็นเพื่อนขาลอย
ผู้ตาสูงขึ้นเยอะนะตัวนี้สูงเท่าไหร่ละ
ประมาณ
ร้อยห้า
ร้อยห้า
ห้าสิบเก้า
โอ้ แล้วช่วงนี้ฝึกอะไรบ้างน้องผู้ตา
หลักๆก็ตรงนี้ก็เน้นเรื่องของแอโรบิก
อืม
แอโรบิกโซนเป็นหลัก
อืม
แอโรบิกโซนเป็นหลักไม่ไม่ไม่มีรายการ
ยังไม่มีรายการแข่ง
เรียนปห้า
ก็ห้าแล้วว้าวแล้ววันนี้มาวิ่งอะไรปุตา
สี่ร้อยกับอีกสิบสองเที่ยวค่ะ
อ๋อสิบสองเที่ยวจะวิ่ง pace แบบ pace แบบไหนแบบเป็น feeling ไหมเป็น feeling เหมือนเดิมไหม
อืม ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนแค่ฟอร์มการวิ่ง
อืมดูฟอร์มการวิ่ง
อ่าจัดฟอร์มไปตาม feeling
อ่าไปทำ feeling โอเค
feeling ประมาณ ปล่อยตาม feeling ครับไม่ไม่ไม่ได้ไป
ดี
ติ๊กว่าต้องวิ่ง pace เท่านั้นเท่านี้
อ่าเดี๋ยวมาถ่ายคลิปกันอีกวันหนึ่งนะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ
ค่ะ
บาย
โอ้ยไปด้วย
พี่พรตัวนี้กี่เที่ยวแล้ว หกแปดแล้ว
แปดแล้วครับ
อีกสองเที่ยว
ไปยังเจ๊ สามสองหนึ่ง
ไป let's go เอาเปลี่ยนทีมแล้ว <laughs> โอ้แรงขึ้นอยู่นะ สวยสวย เยี่ยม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 มาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่มอน ไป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  ไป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 เต็มที่เต็มที่เต็มที่สู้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  Let's go ไปไปไปอย่ายอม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 เอาอีกเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง Let's go let's go let's go สวยมากสวยมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมวู้ nice
ใช่นะ
ส่งเซตแรกก็สบายสบายใช่ไหมเซตสุดท้ายเท่าไหร่
ได้สาม
เซตสามโอ้โหวันนี้จะวิ่งอะไร วันนี้จะวิ่งอะไร
วิ่ง easy ครับยังเจ็บอยู่ครับ
easy ยังเจ็บอยู่ เสร็จแล้วทำไงต่อ cool down ปกติ cool down ยังไง
ก็
down pace ห้า
ก็ jog pace pace หกไป
pace หกไปเรื่อยๆจะสบายสบายเนาะ
สองสามรอบ
สองสามรอบ
ไปดูคลิปเขาได้แบบ รู้ว่าซ้อมแรงเกินอะไรอย่างนี้
ให้ลงแต่คลิปแรกไงคลิปแรกที่ว่าวิ่งช้า เอาก็มัน negative ก็ negative
อ่า negative
เออเราเราถือว่าตัดใหม่หมดตอนนี้มีอันกับไอ้ปักมาละ
เริ่มต้นใหม่
เอาสี่ครึ่งเอาสี่ครึ่งจะได้ไปด้วย
เอาก็บอกเมื่อกี้บอกเอาเบิร์ดว่า easy อยู่
เดี๋ยวให้อันเบิร์ดตัดคำว่า easy ออกแล้วกันปักไปด้วย
อันนี้นะวันนี้น่าจะตัดบทหัวอยู่นะ
ดูหน้าตาแต่ละคน easy
อะไรนะ
เขาจะวิ่งตามแต่ซุปเปอร์ไซย่า
ซูเปอร์ไซ จริง พักครับ เป้าหมายของทีมกาลอยหลักๆคืออะไร
เป้าหมายเพื่อมิตรภาพครับผม
อ๋อ
วิ่งเพื่อสนุกสนานมิตรภาพสังสรรค์ครับ
เหมือนเหมือนกับมานัดกันที่สนามวิ่ง
ที่สามรอบ
แล้วก็ไปกินต่ออะไรเงี้ยเนี่ย
อ๋อ
มาซ้อมเนี่ยไม่เคยตรงปกสักทีครับบอกห้านี่ไปสี่ต้น
ก็คือวิ่งไม่สำคัญใช่ไหมเท่าเท่าเจอเพื่อนใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ ไป go down let's go
ไอ้ผมบอก
มีคนร้อยเดินร้อย คนนี้แรงคนนี้แรง
เขาก็จะสมาธิที่สั้นนิดนึงครับ เพราะว่าเราบอกเขาจ็อกกิ้งแต่เขาก็
ไม่ คุยกับคนนี้คนนี้แรง เออชาวญี่ปุ่น ซุปเปอร์ไซย่า
วิ่งจนผมขาว วิ่งตั้งแต่เด็กตอนนั้นผมดำอยู่ครับ ตอนนี้วิ่งแล้วผมขาวครับ วิ่งยันแก่เลยครับเรื่องต่างต่อต่อย
นี่อันนี้อันนี้รู้ไหมรู้ไหมเพื่อนเรียกว่าซูเปอร์ไซย่าไหม ไม่รู้วันนี้วิ่งอะไรครับ
โอเค
สองร้อย
สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยโอ้กี่เที่ยว
สิบเที่ยว
ไม่ได้เจอกันนานตัวนี้ดูฟิตขึ้นอยู่นะตั้งแต่วันล่าสุดที่เจอกันไหม ฟิตไหม
เสื้อฟิตใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ดูฟิตขึ้นอยู่
ไม่ได้ซ้อมเลย
จริงไหม
จริง
อ๋อแต่วันล่าสุดที่เจอกันที่เทคโนก็ ไม่ได้ดูฟิตเท่านี้นะ อ่า เยี่ยมเยี่ยม
สามเที่ยวแล้วค่ะ
สามเที่ยวแล้ว ตอนนี้มีใครที่กำลังเตรียมงานอะไรไหม หรือว่าไม่เคยมี
มีไหมครับ พี่ปุ้ย
ปุ้ยเตรียมงานอะไรครับ
ปุ้ยไปงานไหนครับพัทยาครับพัทยา
พัทยาค่ะพัทยา
พัทยาสิบเคสัปดาห์นี้ไหมหรือว่า
เอค่ะสัปดาห์นี้ค่ะ
อ๋อสิบ อ๋อวันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์
อ๋อ
เขาแบ่ง ห้าเค กับ สิบเค วันเสาร์สิบ
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง วันอาทิตย์
โอเคพร้อมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเปลี่ยนตาเลยหลังจากปกติหลังจากวิ่งเสร็จทำอะไรกัน
ตามไหนยืดเหยียดไง
ก็
กินลาบ
เราก็
ไปกินเหล้า
รู้สึกรู้สึกว่าจะคอแห้งครับ เราคอแห้งก็
ไปคลายเส้น
อ๋อ
ดื่มน้ำอมฤต
อ๋อ
ครับเก๊กฮวยครับ
โอเคเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทีมข้าลอยนะครับที่ให้ผมถ่ายคลิปนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง WILDFOX นะครับ
<laughs>